นางปัญจปาปาเรื่องนางปัญจปาปานี่ก็เว้าไว้ในเรื่องของการบูชาคือกันเนี่ยเรื่องของนางปัญจปาปานี่เป็นยังไง คืออตีเตกาเล่ปุละเนี่ยมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ปุแต่ปูปุละ ในกรุงพาราณสี มีลูกสาวของคนขัดสนผู้หนึ่ง ขยำดินเหนียวท่าฝาเฮือน ในครั้งนั้นพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่งเข้าไปสู่พระนครเพื่อขอดินเหนียวเพื่อไปโบกเงื่อมผาของตน ได้ยืนอยู่ในที่บ่ไกลจากนั่ง นั่งโกรธก็เลยจ้องเบิงพร้อมกับเว้าบอกว่าสมณะ ท่านยังบ่ได้แม้ดินเหนียวบ่ว่าท่าน และก็ว่างก้อนเดียวเหนียวก้อนบักใหญ่ลงในบาตรของเพิ่น พระปัจเจกพุทธเจ้าก็ได้รับดินเหนียวนั่นไป ปรากฏว่า นางจุติจากภพนั้นไปบังเกิดเป็นลูกสาวของคนขัดสนผู้หนึ่งในบ้านอันตั้งอยู่ใกล้ปักตูด้านทิศปาจีนแห่งกรุงพาราณสี เป็นอย่างไหนมือเอ่ยตีนเอ่ยปากเอ่ยหน่วยตาเอ่ยหูดังเอ่ยของนางนี่กี่ริ้วกี่เลผิดปกติผิดรูปผิดร่างว่าตันไปทั้งมือทั้งตีนทั้งปากทั้งในหน่วยตาทั้งหูดังของนางว่าตันไปกี่ริ้วกี่เรผิดปกติ เพราะอีหยังเพราะว่านางโกรธแล้วจ้องเบิงพระปัจเจกพุทธเจ้า ด้วยเหตุนั้นคนทั้งหลายก็เลยตั้งสมญานามของนางบอกว่านางปัญจปาปา นางขี่ไล่อาย่างว่าตันไป แต่ว่าสรีระของนางนี่ได้ถึงพร้อมด้วยผัสสะ ด้วยผลของการถวายก้อนดินเหนียว ครั้งนั้นได้มีพระเจ้ากรุงพาราณสีพระนามว่าภกะในราตรีเมื่อหนึ่งเพิ่นปลอมเพศเสด็จตรวจพระนคร ได้เสด็จไปถึงประเทศนั้น ฝ่ายนางปัญจปาปากำลังเล่นอยู่กับพวกเด็กยิ่งเศร้าบ้าน บ่ท่านหูเลยก็เลยได้จับ พระหัตถ์ของพระราชา พระราชาพอถือนั่งจับพระหัตถ์ตอนนั้นเป็นคือจังกับถือพัสสะอันเป็นทิพย์ต้องแล้วบ่อาจสิดำรงอยู่ในภาวะของพระองค์ได้ ต้องยินดีด้วยอำนาจกำหนัดในผัสสะ ตรัสถามว่าเจ้านี่เป็นลูกสาวของผู้ใด นางก็ตอบว่าของคนที่อยู่ใกล้ประตูพระนครขน้อยว่าซั่น พระองค์ก็ตรัสถามถึงความที่นางยังบ่มีสามีแล้วก็ตรัสบอกว่าเอาละคอยนี่ละสิเป็นสามีของเจ้าว่าซั่นเจ้าจงไปให้พ่อแม่อนุญาตซะเด้อว่าซั่น นางไปเฮือนแล้วก็บอกผู้เป็นพ่อเป็นแม่พ่อแม่ของนางนั่นก็อนุญาต นางกลับมาทูลแด่พระราชาพระราชาเสด็จไปสู่เฮือนของนางพร้อมกับนาง ทรงอยู่ความสมรสเสด็จไปสู่พระราชนิเวศตั้งแต่เช้า ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพระองค์บ่ทรงปรารถนาเพื่อที่สิทอดพระเนตรบ่โปรดนางสนมอื่นเลยทรงปลอมเพศเสด็จไปหม่องนั่นเป็นประจำต่อมาบัดนี้เมื่อหนึ่ง โรคลงแดงได้เกิดขึ้นแก่ผู้เป็นพ่อของนาง เขาพายาตอันปรุงด้วยนมสดน้ำเปิงและน้ำปราณกวนซึ่งบ่เจือปนด้วยของอื่นเป็นต้นเป็นยาของบิดาของนาง คนเหล่านั้นก็บ่อาจสิยั่งเขาปายาตนั่นให้เกิดขึ้นได้ ย้อนอีหยังก็ย้อนว่าเป็นคนทุกข์คนยากเป็นคนขัดสน ขณะนั้นมารดาของนางก็เลยเว้าบอกว่าโอ้ยแม่เอ๋ยลูกเอ๋ยสามีของเจ้าคือสิอาจเพื่อให้เขาปายาตเกิดขึ้นได้บ่ละลูก นางก็เลยได้ไปทูลความนั่นแด่พระราชาในเวลาเสด็จมาแล้ว พระราชาก็ตรัสบอกว่านางผู้เจริญโอ้อันนี้มันเป็นยาของคนใหญ่คนโตได้เท่าสิหาได้แต่มองไหนเล่า มีพระราชประสงค์สินำนางไปในภายในราชวินิเวศ โดยอุบายวันรุ่งขึ้นก็เลยเสด็จไปสู่พระราชนิเวศและก็รับสั่งให้หุงข้าวปายาตจังสัน และก็ทำเป็นสองห่อใส่ปิ่นมณีไว้ห่อหนึ่งเสด็จมาในราตรีและก็ตรัสบอกว่านางผู้เจริญเมื่อนี้บิดาของเธอจงบริโภคข้าวปายาตห่อนี้เด้อ เมื่ออื่นให้บริโภคห่อนี้ นางก็ได้เย็ดได้ทำคือจังกับพระดำรัสของพระราชานั้น ปรากฏว่าเมื่อพ่อของนางบิดาของนางได้กินข้าวปายาตนั้น โรคของบิดาของนางก็หายแล้ว วันรุ่งขึ้นพระราชาเสด็จไปสู่พระราชนิเวศสงพระพักแล้วก็ตรัสว่าท่านทั้งหลายจงนำปิ่นมณีมาให้เฮาเด้อ พวกเจ้าพนักงานก็ทูลว่าขอเดชะพวกข้าพระองค์นี่ซอกเบิ่งแล้วบ่เห็นปิ่นมณีอันนั้น พระราชาก็เลยตรัสว่า พวกท่านนี่จงค้นไปในทุกที่ทุกแห่งตั้งแต่ภายในกระทั่งภายนอกกรุงเด้อหรือภายโดยที่สุดแม้ในหอเขาก็ไปค้นหาว่าท่าน พวกเจ้าพนักงานค้นพบมณีในเงื่อนของนางปัญจปาปาก็เลยมัดมารดาบิดาของนางแล้วก็นำไปขณะนั้นบิดาของนางเว้าบอกว่าโอ้ยพวกข้าพเจ้าบ่ได้เป็นขโมยมานี่นี่เด้อลูกเขยของข้าพเจ้านำมาให้เด้อข้าน้อยว่าซั่น พวกเจ้าพนักงานก็ถามว่าไสล่ะลูกเขยเจ้าเขาอยู่หม่องใด เขาอยู่หม่องใดลูกเขยเจ้า บิดาของนางก็เลยบอกว่าโอ้ยโดกโตกับพระเจ้านี่บ่ฮู้แล้วลูกสาวของกับพระเจ้าฮู้ขน้อยว่าซั่น พ่อจังสั่นก็ถามนาง นางปัญจปาปาก็ตอบว่าโอ้ยอีพออีพอ ผู้ที่เป็น ผู้ที่มาหาข่อยเนี่ยเขามาในย่ำเวลามืดค่ำกลับไปกันในเวลามืดมืดค่ำค่ำคือกัน ด้วยเหตุนั้นเนี่ยข่อยนี่ก็เลยบ่ฮู้จักรูปร่างของเขาแต่ว่าข่อยอาจสิฮู้จักเขาได้ด้วยการสัมผัสมือถ้าแม่นได้สัมผัสมือแล้วสิฮู้บ่เคยเห็นหน้าเห็นตาเขาเลยมากันมาในย่ำมืดมืดกลับไปกันย่ำมืดมืดว่าซั่น บิดาของนางนั่นก็เลยได้แจ้งแก่พวกเจ้าพนักงาน แม้เจ้าพนักงานเหล่านั้นก็กราบทูลแด่พระราชาพระราชาก็ทำตาทำที่บ่ทรงทราบและก็ตรัสบอกว่าเอาถ้าจังซั่นพวกเจ้าจงพักแม่ยิ่งผู้นั้นไว้ภายในม่านที่ลานหลวงและก็เจาะช่องม่านประมาณข้อมือแล้ว ให้แม่ยิ่งผู้นั้นจับขโมยด้วยการสัมผัสมือว่าซั่น พวกเจ้าพนักงานก็ได้ทำตาทำจี้ตามพระดำรัสนั้นให้เจ้าพนครทั้งสิ้นประชุมกัน นางปัญจปาปานั่นจับมือของคนที่มาแล้วมาแล้วก็ยืนให้จับเว้าบอกว่าโอ้ยผู้นี้บ่แม่นผู้นั้นผู้นี้บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นมือของผู้นั้นว่าซั่น คนทั้งหลายพอจับมือของนางก็ติดใจในผัสสะของนางเพราะว่าผัสสะนั่นเป็นคือจังกับสัมผัสทิพย์ ตามก็คิดว่าโอ้ถ้าแม่ยิ่งผู้นี้ควรแก่สินไหมพวกเขาที่ต้องเสียสินไหมก็ดีเข้าถึงความเป็นทาสเป็นกรรมกรก็ดีก็สิเฮ็ดแม่ยิ่งผู้นี้ไว้ในเฮือน พ่อจังสี่แล้วบ่อาจสิจากไปได้เทื่อนั้นพวกเจ้าพนักงานถึงกับเอาไม้พ้องมาตีคนเหล่านั้นไล่ออกไปคนทั้งหมดมีอุปหาสเป็นต้นก็เป็นคือจังกับคนบ้าคนปวงย้อนหลงไหลในผัสสะที่ไปจับมือของนางตอนนั้น เทื่อนั้นพระราชาก็ตรัสว่าเอาบ้านนี้สิเป็นที่ของเฮาบ้างเด้บ้านนี้ พ่อจังสี่แล้วเพิ่นก็ยืนพระหัตถ์ของเพิ่นไป นางก็จับพระหัตถ์ตอนนั้นก็ฮ้องเสียงดังขึ้นบอกว่านี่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 เฮาจับขโมยได้แล้วเฮาจับขโมยได้แล้วว่าซั่น พระราชาก็เลยตรัสบอกตามความเป็นจริงและก็อภิเษกนางตั้งให้เป็นอัครมเหสีพระราชทานอิสริยยศแก่มารดาบิดาของนางตั้งแต่มื้อนั้นมาบ่ทรงเหลียวแลนางสนมแม้เราอื่นนางสนมเรานั้นเครียดพระนางโกรธพระนางต่างค่อยหาความยึด ภายหลังเมื่อหนึ่งพระนางทรงเห็นนิมิตแห่งความที่พระนางที่ต้องเป็นพระอัครมเหสีของพระราชาสองพระองค์ในพระสุบิน ก็เลยได้ทูลแด่พระราชา คือนั้นนางสนมเหล่านั้นพอทราบเหตุนั้นแล้วก็เลยได้ให้สินบนแก่พวกทำนายสุบินพวกทำนายฝัน พวกทำนายสุบินเหล่านั้นก็ถือพระราชาตัดถามว่า พอถือตัดถามก็กราบทูลบอกว่าข้าแต่มหาราชเจ้า ขอที่พระเทวีเพิ่นทรงสุบินว่าได้ประทับนั่งเหนือข้อสร้างเผือกปลอดเป็นบุพนิมิตแห่งการสวรรคตแห่งพระองค์ได้และก็ขอที่พระเทวีทรงสุบินว่าเสด็จอยู่เหนือข้อสร้างทรงรูปคำพระจันทร์เป็นบุพนิมิตแห่งการนำมาซึ่งพระราชาผู้เป็นปัจจามิตรต่อพระองค์ เมื่อพระราชาตรัสบอกว่าอ้าวตอนนี้เฮาควรสิเฮ็ดจังไหนล่ะเหรอว่าซั่น พวกทำนายสุบินก็ทูลบอกว่าขอเดชะ ที่ปองพระส้นพระเทวีนี่ก็บ่ควรแต่ว่าควรเซินพระนางลงไปในเหือและก็ปล่อยในแม่น้ำซะว่าซั่น พระราชาก็เซินพระนางลงในเหือให้ปล่อยไปในยามกลางคืนพร้อมกับพระกายาหารผู้สาและก็เครื่องประดับ ครั้งนั้นพระราชาพระองค์หนึ่งพระนามวาจีปาวาริกะทรงเล่นน้ำอยู่ทั้งใต้ทอดพระเนตรเห็นพระนางปัญจปาปาในเหือซึ่งลอยมาก็ตรัสถามว่าเจ้านี่โอ้ยคือจังกับปีศาจคือจังกับผีนี่เจ้าซื้อว่าอีหยังว่าซั่น พระนางก็ทรงยิ้มและก็ทูลความที่พระนางนี่เป็นอัครมเหสีของพระเจ้าพระกะ ได้ทราบว่าพระนางปรากฏทั่วสังสมผู้สวีปชื่อว่าปัญจปาปา ขณะนั้นพระราชาทรงจับพระนางแล้วก็ทรงยินดีด้วยอำนาจความกำหนัดในผัสสะบ่ได้ทรงทำแม้ความสำคัญในนางสนมเหล่าอื่นตั้งพระนางปัญจปาปานั้นเป็นอัครมเหสีคือกัน พระเจ้ากรุงปะกะทรงสดับเหตุนั้นแล้วก็ทรงดำริว่าเฮาสิบ่ให้พระนางแก่พระราชานั้น และก็เสด็จกีท่าทัพยกไปตั้งค่ายอยู่ที่ท่าพรมแดนตรงกันข้าม ของพระเจ้าที่ปาวาริกะนั้น ทรงส่งพระราชสารไปว่าพระเจ้าที่ปาวาริกะสิให้พระสาญาหรือว่าสิให้การลบการหยุดนอกว่าซั่น ฝ่ายพระเจ้าที่ปาวาริกะก็ได้ทรงตระเตรียมการหยุดไว้พร้อมสับแล้วพวกอำมาตย์ของพระราชาทั้งสองปรึกษากันว่าการตายเพราะอาศัยสตรีนี่บ่สมควรเลย พระเทวีนี่ย่อมถึงแก่พระเจ้าปะกะเพราะพระองค์ทรงเป็นพระราชสวามีมาก่อน ย่อมถึงแก่พระเจ้าที่ปาวาริกะเพราะพระองค์ทรงได้พระนางในเหือเพราะฉะนั้นพระนางจงประทับอยู่ในพระราชมณเฑียรของพระราชาองค์ละสัปดาห์ พ่อจังสี่แล้วก็ทูตพระราชาแม้ทั้งสองพระองค์ให้ทรงสัญญากันแล้วก็ยินยอมกัน พระราชาแม้ทั้งสองพระองค์นั้นเป็นผู้มีพระราชหฤทัยยินดีจึงรับสั่งให้สร้างพระนครทั้งหลายสองทีทาพรมแดนประทับอยู่แล้ว พระนางปัญจปาปานั้นก็ได้ครองความเป็นมเหสีของพระราชาแม้ทั้งสองพระองค์ด้วยประการจังซี่นี่ออกตนญาติโยมเบิ่งที่ละด้วยอานิสงส์ของการถวายที่ดินเหนียวว่าสั่นไปแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าแต่ว่านางนั้น ด้วยอารมณ์โกรธด้วยอารมณ์ขุ่นเคืองเนี่ย ปรากฏว่าโอ้ยว่าสั่นเฮ็ดหน้าตาเบี้ยวหน้าตาบูดว่าสั่นไป เอาก้อนดินเหนียวใส่ลงไปในบาตรของพระปัจเจกพุทธเจ้า ปรากฏว่าอานิสงส์เนี่ยอานิสงส์ของนางก็มีแต่ว่าผลบาปก็มีก็เกิดเฮ็ดหน้าตาบิดเบี้ยวว่าสั่นไปด้วยความเครียดด้วยความโกรธเฮ็ดให้มือก็ดีตีนก็ดีปากก็ดีหน่วยตาก็ดีหูดังก็ดีของนางนี่ขี้ริ้วขี้เล่ผิดปกติทุกหมองว่าสั่นไปแต่ว่าแม่ด้วยการได้ ถวายก้อนดินเหนียวเฮ็ดให้นางมีของดีก็คือผู้ใดจับต้องนางแล้วนี่ที่ต้องหักต้องแพงนางเบิดว่าสั่นไป บ่แม่นธรรมดาเนาะออกเป็นญาติโยมสมบูรณ์สุขคนอันนี้เพิ่นก็เล่าไว้ อยู่ในนิทานมงคลปูซาจะปูซานิยานังเอตัมมังกัลมุตตมังนี่แหละเนี่ยการบูชาบุคคลผู้ควรบูชาเห็นบ่ล่ะบ่แม่นธรรมดาเด้ยังมีอีกหลายเรื่องที่ปรากฏอยู่ในนิทานมงคลญาติโยมเกี่ยวกับเรื่องการบูชาบุคคลผู้ควรบูชานี่เนาะแต่ว่าโยโย่ไว้ฟังหลายเรื่องหลายมันสิลืมเนาะ ค่อยฟังไปเรื่อยๆญาติโยมบ่อึดแต่นิทานมงคลนิทานธรรมบทเอ่ยนิทานมงคลเอ่ยบ่อึดว่าซั่นไป มีปรากฏ ท่านเจ้าคุณเนี่ยสมัยเป็นเณรน้อยเฮียนม่วนคือกันเด้อหั่นนะเวลาได้แปลพระธรรมบทเวลาได้แปลนิทานมงคลนี่อยากรู้จักว่าเรื่องเล่ามันสิเป็นจังได๋ว่าซั่นไปจังซั่นล่ะญาติโยมสมบูรณ์สมพรบุญของไผของมันเนี่ยบุญที่เฮาสร้างไว้ตั้งแต่ชาติปางก่อนเนี่ย มันก็มีความสำคัญคือกันเด้ชีวิตของพวกเฮาได้เป็นอีหยังต่อบ่อีหยังนี่ย้อนบุญเนี่ยนะญาติโยมเนาะเฮาเฮ็ดบุญไว้บ่แม่นธรรมดาเนาะบุญเนี่ยล่ะเพิ่นจึงบอกว่าให้เฮ็ดบุญ สร้างบุญเพิ่นว่าจังซั่นเด้หั่นเนาะ